สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาทำแบบฝึกท้าทาย และทำแบบทดสอบบทที่ 10 กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกท้าทายกันก่อนเลยค่ะ เรามาดูแบบฝึกท้าทายของเราค่ะ จะอยู่ในหน้าที่ 70 เด็กๆดูเขากำหนดบัตรตัวเลขมา 0 ถึง 9 เขาให้เราหาจำนวนอะไรเอ่ย โดยนำบัตรตัวเลข 2 บัตรมาสร้างเป็นจำนวน 2 หลักค่ะ ให้ได้หลายจำนวน โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เขาให้เราใช้เลขโดดในบัตรตัวเลข ทั้ง 2 บัตรรวมกันต้องน้อยกว่า 5 ค่ะ โดยเลขโดดในบัตรตัวเลขทั้ง 2 บัตรรวมกันน้อยกว่า 5 หมายถึงว่าเลขโดด 2 ตัวรวมกัน ได้ 4 ได้ 3 ได้ 2 หรือ 1 นั่นเองค่ะ จำนวนเหล่านั้นก็คือครูเบกำหนดเป็น 10 12 13 20 21 30 31 40อย่างเช่น 10 ตัวเลข 2 หลักก็คือ 1 กับ 0 รวมกันก็ได้ 1 12 ตัวเลข 2 หลักรวมกัน 1 กับ 2 เป็น 3 13 1 กับ 3 รวมเป็น 4 2 กับ 0 รวมกันเป็น 2 2 กับ 1 รวมกันเป็น 3 30 ก็คือ 3 รวมกับ 0 เป็น 3 31 เลขโดดรวมกันก็คือ 3 กับ 1 เป็น 4 และ 40 4 กับ 0 รวมกันเป็น 4 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 เขาให้เราหาเลขโดดในบัตรตัวเลขทั้ง 2 ต่างกันอยู่ 5 เด็กๆต้องนำบัตร 2 ใบมารวมกันเป็นจำนวนนั้น แล้วมันต้องต่างกันอยู่ 5 อย่างเช่น 2 กับ 7 27 ก็คือ 7 ลบ 2 เท่ากับ 5 72 ก็ได้นะคะ 94 49เด็กๆ ลองหาเพิ่มเติมเองและเขียนเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราจะทำแบบทดสอบบทที่ 10 ค่ะ ให้เด็กๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ ใช้สมุดเขียนอย่างครูเบลเลย ข้างบนจะเขียนว่าข้อสอบบทที่ 10 แล้วก็เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลยนะคะ อันนี้ครูเบลเขียนเป็นแค่ตัวอย่าง แต่เด็กๆต้องเขียน 1 ถึง 10 เลย อย่างเช่น ข้อ 1 เราอ่านโจทย์แล้ว เราเลือกข้อกอไก่ เด็กๆก็เขียนกอแบบนี้ ข้อ 2 เราอ่านแล้วเราเลือกขอไข่ก็เขียนขอ ข้อใดเราเลือกตัวเลือกใดก็เขียนแบบนี้ได้เลยค่ะ จนครบ 10 ข้อ แล้ว ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปใบนี้นะคะ ส่งให้กับคุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะไลน์ส่วนตัวคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งข้อสอบ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาข้อสอบกันครูเบจะช่วยอ่านโจทย์ แต่เด็กๆเลือกคำตอบกันเองนะคะ มาดูข้อสอบข้อแรกนะคะ เขาให้ปฏิทินเดือนเมษายนเรามา ข้อที่ 1 เขาถามว่า เดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงปิดภาคเรียน เด็กชายตูนออมเงินตามวันที่ในปฏิทินเดือนเมษายนดังนี้ วันที่ 1 ออมเงิน 1 บาท วันที่ 2 ออมเงิน 2 บาท รวม 2 วัน เด็กชายตูนออมเงินได้ 3 บาท เขาถามว่าถ้าเด็กชายตูนออมเงินเป็นแบบนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 เมษายน เด็กชายตูนจะมีเงินออมทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆดูตัวเลือกกอไก่ขอไข่คอควายแล้วตอบได้เลยค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปเขียนลงใน สมุดของเราเลย ต่อไป ข้อที่ 2ครูเบช่วยอ่านโจทย์นะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆครูเบด้วยเลยค่ะ ในการเล่นเกมกระโดด ต้องเริ่มต้นกระโดดที่ช่อง A และกระโดดไปตามลูกศรทีละช่อง เด็กหญิงแก้วตากระโดด 25 ครั้ง เมื่อกระโดดครบแล้ว เด็กหญิงแก้วตาจะยืนอยู่ที่ช่องใด เด็กๆดูข้อกอข้อขอข้อคอ เลือกข้อไหนไปเขียนเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 3เขาถามว่า ข้อใดบอกจำนวนได้ถูกต้อง เด็กๆก็ต้องนับจำนวนไข่ไก่ก่อน แล้วก็เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 แม่ค้ามีส้ม 78 ผล ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกับตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ เด็กๆดูดีๆนะคะว่าตัวเลขอะไรที่ขีดเส้นใต้ แล้วก็เลือกคำตอบได้เลยค่ะ และข้อที่ 5 เขาบอกว่าเอาช่วยกันอ่านค่ะ ในตู้ปลา มีปลา 49 ตัว ข้อใดคือจำนวนที่น้อยกว่า จำนวนปลา เด็กๆดูกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะ อ่านให้ดีก่อนที่จะเลือกด้วยนะคะ ถ้าเลือกแล้วก็ไปเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อที่ 6 นะคะ อ่านกันต่อเลย ข้อใดเรียงลำดับจำนวนน้อยไปมาก ดูข้อกอไก่ ขอไข่ หรือข้อควาย อย่าสับสนกันนะคะ แล้วก็ไปตอบได้เลย ต่อไปข้อ 7 ข้อใดถูกต้อง เด็กๆดูตัวเลือกเองนะคะ แล้วตอบได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 8 เขาบอกว่าจากบางส่วนของตารางร้อยที่กำหนดให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป และแสดงจำนวนในช่องว่างนั่นเอง ตัวเลขจะอยู่ในตัวเลือกไหนนะคะ เลือกเองเลย ข้อ 9 ข้อใดเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะ ดูดีๆค่ะ เลือกแล้วก็ไปตอบได้เลยนะเด็กๆ และข้อสุดท้ายกันแล้วเขาถามว่าข้อใดเป็นการนับลดลงทีละหนึ่งกขอหรือคอ ก็ตอบได้เลยค่ะ ในทุกๆข้อขอให้เด็กๆดูตัวเลือกให้ดีก่อนที่จะตอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนของเราจะต้องตรวจทานให้ดีก่อนที่จะส่งคุณครูค่ะ และพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดสิ้นปี เราจะเจอกันอีกทีวันอังคารที่ 4 มกราคมปีหน้าเลยครูเบียร์ขอสวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนนะคะ ขอให้เด็กๆมีแต่ความสุขต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้า 2565 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ